กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ ประวัติ พระพุทธชินสีห์ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย พระพุทธชินสีห์ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร มีตำนานการสร้างองค์พระพุทธรูปในพงศาวดารเหนือเล่าว่า เมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระยาลิไทย ได้สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และพระวิหารรอบพระมหาธาตุทั้งสี่ทิศ พระองค์โปรดให้ช่างชาวเฉลียง สวรรคโลก ช่างเชียงแสน และช่างหริภุญชัย ลำพูน ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด เพื่อประดิษฐานในพระวิหารทั้งสี่ทิศ ได้ทำพิธีเททองหล่อพระ ในวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ปีเถาะ พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อกระท้อหุ่นออกแล้ว ทองติดเป็นองค์พระสมบูรณ์เพียงสององค์ คือพระพุทธชินสีห์ และพระศรีศาสดา พระพุทธชินสีห์ได้ประดิษฐานณพระวิหารด้านทิศเหนือ พระพุทธชินสีห์เป็นพระพุทธรูปสี่พี่น้อง ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย ณ จังหวัดพิษณุโลกมาอย่างยาวนาน อันประกอบไปด้วย พระพุทธชินสีห์ พระพุทธชินราช พระศรีศาสดา และพระเหลือ หลักฐานทางโบราณคดีระบุไว้ว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย หรือพระยาลือไทย เป็นกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงลำดับที่หก ราชอาณาจักรสุโขทัย โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ตามพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา โดยมีสรุปไว้ว่ากษัตริย์เชียงแสนพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก เป็นผู้สร้างพระพุทธชินราช เมืองพิษณุโลก เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้สร้าง วัดพระตนมหาทุต พระมหาธาตุ และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกสององค์ ได้แก่ พระพุทธชินสีห์ และพระศรีศาสดา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เพิ่มเนื้อหาในพงศาวดารชื่อ ตำนานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ และพระศรีศาสดา โดยระบุว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด มีการสร้างพระเหลือเพิ่มเติมเข้าไป และหลังจากนั้นก็มีการกล่าวอ้างถึง การสร้างพระพุทธชินราชในพงศาวดารเหนือ ในเวลาต่อมากรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้มีดำริเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราช เมื่อนำหลักฐานทางพุทธศิลป์มาเปรียบเทียบกับพงศาวดารเหนือ พระพุทธชินราชถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เนื่องจากพระพุทธรูปมีพุทธศิลป์สุโขทัย ไม่ใช่พุทธศิลป์เชียงแสน เมื่อพิจารณาช่วงเวลาการสร้าง ทรงคาดว่าพระพุทธรูปน่าจะสร้างในยุคสมัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย มิใช่พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก โดยประทานเหตุผลว่า พระเจ้าแผ่นดินปรากฏพระเกียรติ ในเรื่องพระไตรปิฎกมีเพียงพระองค์เดียว คือพระมหาธรรมราชา พระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาองค์นี้เอง ที่พงศาวดารเหนือเรียกว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระพุทธชินสีห์ปัจจุบันมีอายุกว่า หกร้อย ปี ตั้งอยู่ในพระอุโบสถณวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร พระพุทธชินสีห์เป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งในหัวเมืองเหนือ สร้างขึ้นคราวเดียวกันกับพระพุทธชินราช พระศรีศาสดา และพระเหลือ เดิมประดิษฐานอยู่ในพระวิหารด้านเหนือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก หลังจากสงครามอแซวุ่นกี้ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เมืองพิษณุโลกถูกเผาทำลายโดยเฉพาะพระราชวังจันทร์และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ได้รับความเสียหายเป็นอันมาก รวมถึงพระวิหารที่ประดิษฐาน พระพุทธชินสีห์ที่แม้ไม่ได้ถูกเผาไปด้วยแต่ก็ชำรุดทรุดโทรม เนื่องจากขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพจึงโปรดให้อัญเชิญลงมาประดิษฐานณวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร ครั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงผนวด ได้กราบบังคมทูล ขอพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว อัญเชิญ พระพุทธชินสีห์มาประดิษฐาน เป็นพระประธานในพระอุโบสถด้านหน้า พระพุทธสุวรรณเขต พระพุทธชินสีห์จึงได้ประดิษฐาน และเป็นพระประธานอยู่ที่วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหารจากนั้นสืบมา
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ